สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีพิจิก ช่วงครึ่งเดือนแรกมีนาคม 2562 เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วมาดูกันเลยครับ ดูชาวราศีพิจิกตอนนี้นี่ คุณดู เหมือนจะในใจเนี่ยมีความขัดแย้งทางความรักกันอยู่นะ เนี่ยลึกๆในใจคุณน่ะ มีความรู้สึก มีทั้งความรู้สึกไม่ดีแล้วก็ดีไปในตัว มันเป็นความขัดแย้งทั้งรักแล้วก็ทะเลาะกันไปด้วย เนี่ยเพราะว่าคุณยังคงพยายามยึดมั่นถือมั่นในความรักกันอยู่แล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยมันเป็นรักที่ความรักที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นรักที่ดีแล้วก็สร้างความสุข ให้กับตัวคุณได้คุณยังคงอยากยึดถือในรักครั้งนี้ เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่ดีรู้สึกเสียใจในความรักเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นความรักที่คุณไม่สามารถทิ้งมันได้คุณรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช่สำหรับคุณอยู่ นี่ครับมันได้ The Sun เนี่ยครับความรักของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความ ชัดเจนว่า เนี่ยมันคือสิ่งที่ใช่คุณนะมันคือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยว่าความรู้สึกรักใคร่ตอนนี้ของคุณนะ เนี่ยมันก็โอเคว่ามันมีปัญหาความขัดแย้งใดๆอ่ะเนี่ยครับมันมีสิ่งไม่ดีแล้วก็สิ่งที่ดีคู่กัน เนี่ยสิ่งที่ดี The Sun มาเนี่ยความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันดีมันใช่มันตอบโจทย์นำความสุขความสมหวังมาให้คุณแต่ว่าคุณก็ต้อง มันก็มีความทุกข์ประสบอยู่ในตัวด้วยในความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะละทิ้ง สิ่งแย่ๆในความรักนี้ไปได้คุณต้องอยู่กับมันนะอยู่ในอารมณ์ความรักแล้วก็มีความเสียใจห้อมล้อมตัวคุณอยู่ด้วย เนี่ยครับมันอย่างน้อยเนี่ยมันมีความรักความหลงไหลซึ่งกันและกันแน่ๆอยู่แล้วอะความรักความใคร่ในพวกคุณเนี่ยมันเรียกว่ามาเต็มอะคุณรู้สึกว่าคนนี้มัน เป็นความสุขสำหรับคุณพวกคุณต่างกันรักและหลงไหลกันแต่ว่า เนี่ยอย่างน้อยอ่ะถึงจะมีปัญหาใดๆอ่ะแต่สิ่งที่มันยึดติดกับพวกคุณได้เพราะว่า มันเป็นเรื่องของความมั่นคงอ่ะ ถึงจะอยู่กันทะเลาะกันอะไรยังไงประมาณเนี้ยแต่คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนกับหนีกันไปไม่พ้นอ่ะ ความรักกับคนคนนี้นะ มันเป็นอะไรที่แปลกดีตรงที่ว่ามันมีความขัดแย้ง มันดูเหมือนจะมีปัญหาขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกันตลอดอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้ก็จัดว่าที่คุณมีอยู่เนี่ยความรู้สึกรักใคร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มั่นคง แต่มันก็ยังเหมือนกับยังไม่สมบูรณ์แบบเติมเต็มทั้งหมดอะแต่คุณก็ยังไม่สามารถละทิ้งมันไปได้นะ อุปสรรคและปัญหาเนี่ยครับคือคุณรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้ มันไอ้ไพ่หกไม้เนี่ยมันคือความราบเรียบชัยชนะที่ราบเรียบช้าๆใช่ไหมครับ เนี่ยแต่มันพออยู่ในตำแหน่งปัญหาเนี่ยมันก็คือมันอาจจะตรงกันข้ามกับนิดนึงอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าบางทีคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ เหมือนกับเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณเป็นเหมือนอันดับหนึ่งนะนี่ปัญหาอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ ช้าไม่ราบเรียบรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอ่ะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาเองก็คงจะมี ความรักที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เปิดโอกาสตัวเองไปพบเจอกับสิ่งภายนอกอยู่อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า ถึงความโล่งกายสบายใจในความรักครั้งนี้เลย เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งอ่ะ แล้วเนี่ยไอ้ไพ่สี่ดาบเนี่ยครับไพ่แห่งการหยุดนิ่ง ความรักที่หยุดนิ่งเนี่ยคุณความรักมัน ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันดูยังไม่หยุดนิ่งกันนะรู้สึกเหมือนยังมีความเคลื่อนไหวรุนแรงมากกันอยู่นะ เนี่ยมองในแง่นี้ก็ได้ครับ เนี่ยแล้วก็บทสรุปเนี่ยคุณได้ไพ่ Strength เนี่ยไพ่ Strength ก็คือ ไอ ถึงจะมีปัญหาต่างๆใดๆขึ้นมาก็ตามนะแต่พวกคุณก็ หรือตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องพยายามข่มสงบใจ สงบความรู้สึกที่แย่ๆกับความรักครั้งนี้ไว้ เนี่ยเพื่อที่จะให้ยังคงรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้ได้ นี่คือแง่มุมหนึ่งครับ เนี่ยคุณต้องพยายาม กดข่มความรู้สึกแย่ๆเพราะว่าคุณจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ โดดเด่นชัดเจนนำความสุขให้คุณมันเต็มไปด้วยความหวังที่คุณคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นรักที่คุณอยากจะคว้าไว้ในชีวิตของคุณจริงๆอ่ะเหมือนกับเรากับว่านี่เป็นรักครั้งสุดท้ายอ่ะก็อยากให้คุณแบบว่า พยายามมั่นคงกับความรักครั้งนี้ไว้ครับหากว่าคุณยึดมั่นในความรักครั้งนี้จริงๆอ่ะ คุณอยากจะเก็บมันไว้จริงๆจนแบบให้มันเป็นที่สุดของชีวิตคุณก็ หากมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆเนี่ย ก็พยายามควบคุมอดทนอดกลั้น กันเอาไว้นะในความรู้สึกแย่ๆเนี่ยอย่ามาทะเลาะกันให้รุนแรงมากเกินไปครับ ความรักมันจะได้ดำเนินต่อไปได้ ความรักครั้งเนี้ย นี่คือภาพรวมนะครับอารมณ์ประมาณว่า ทะเลาะกันแต่ก็รักกันด้วย ทีนี้เราจะมาดูเจาะให้กับคนโสดกันดูบ้างครับ นี่ครับคุณคนโสดอย่างได้ไพ่3ถ้วยเนี่ยไพ่แห่งการ เฉลิมฉลองการ ออกสังคมการเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยมันมาเต็มเลยอย่างที่ว่าครับ ไอ้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนเนี้ย คุณพบว่ามันยังไม่มีการหยุดนิ่งกันเท่าไหร่อ่ะตัวคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยยังคงเปิดโอกาสทางความสัมพันธ์ยังคง เปิดเนื้อเปิดตัวที่จะไปเที่ยว เฮฮากับเพื่อนๆฝูงเขานะความจริงบางทีความรักอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นสายปาร์ตี้สายสังคมอ่ะ ตรงจุดเนี้ยมันอาจจะนำไปสู่ ผลเสียทางด้านความรักทำให้ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้อ่ะ ไอ้ไพ่6เหรียญเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องคำแนะนำตรงที่ว่า อยากให้ หากเป็นตัวคุณเองนะที่เป็นสายปาร์ตี้เนี่ยก็ อยากให้ลองเสียสละความรู้สึกแนวการใช้ชีวิตความต้องการในอดีตอะ แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนประเภทสายสังคมมากอย่างเงี้ยก็อยากให้ลอง เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวเอง แนวทางชีวิตคุณให้เป็นคนให้เวลากับแฟนให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะแก้ปัญหาให้ ดีขึ้นได้อะแต่หากว่าไม่ถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยคุณอยากจะแก้ไขแล้วคุณคงทำได้แต่หากเป็นคู่ของคุณเองที่ เขาเป็นสายปาร์ตี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเขาเนี่ยก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับคุณก็อาจจะต้องถ้าพูดคุยกันแล้วมันรู้สึกมันยากมากเนี่ยคุณก็ต้องแบบ ใช้ความอดทนอดกลั้นข่มอารมณ์เอาไว้อะหากคุณอยากจะเก็บความรักครั้งนี้เอาไว้นะเพราะเปลี่ยนตัวเองมันง่ายแต่เปลี่ยนคนอื่นนะมันยากครับ เนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึก การใช้ชีวิตสไตล์เดิมๆอะหยุดปาร์ตี้ให้น้อยลงอะให้มันมีความนิ่งมั่นคงใน ชีวิตคู่มากขึ้นนะ เนี่ยครับความรักในช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ The Moon เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วก็นำความรักความหวังให้ตัวคุณมากอะแต่อนาคต การมองไปถึงอนาคตกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่า มันยังมีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างอยู่มากครับเพราะว่า เนี่ยคนหากว่า เปิดตัวเปิดใจมากเกินไปในการจะสังคมกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย มีความมั่นคงทางความรักอ่ะ ก็ แต่ว่าถ้าหากคุณอยากจะลุกมาแก้ไขกันเนี่ยผมว่าหากมาคุยกันนะมีแนวโน้มว่าจะแก้ได้นะเพราะสุดท้ายอะมันจุดจบสรุปเนี่ยมันได้ สี่ไม้เท้าเนี่ย หากลองแก้ไขลองมาพูดคุยกันดูอีกฝ่ายก็อาจจะยอมก็ได้ เนี่ยไพ่แห่งความมั่นคงการคอมมิตเมนต์การแต่งงานเนี่ย เขาคงจะเห็น คุณเป็นคนสำคัญเหมือนกันนะ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ มีความเจ็บช้ำเรื่องความรักแต่คุณก็เหมือนกับรักกันอย่างทรหดกันมา แล้วดูเหมือนว่า หากถึงเวลาที่พูดคุยกันไม่แน่ตัวเขาก็อาจจะเริ่มมาเห็นใจคุณก็ได้นะเราก็เริ่มกลับมาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคู่มากขึ้นนะ แล้วก็กลับมารักกันอย่างมั่นคง อันนี้ก็ขอเอาใจช่วยนะครับชาว ราศีพิจิก ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนโสดไอ้คนมีคู่กันบ้างครับ ครับสำหรับคนมีคู่นี่ก็ อย่างที่เห็นนะครับเป็นไพ่ปัญหา แล้วก็ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นแล้วก็ปัญหาขัดแย้งแล้วก็ความมั่นคง มันเป็นอะไรที่รักๆแล้วก็ มีปัญหาสลับๆกันไปครับตอนนี้ไอ้ความรู้สึกว่าคุณเนี่ยมันเป็นได้8ไม้ครับมันเหมือนกับว่าความรักของพวกคุณมันก็คงผ่าน ระยะเวลา มันเดินทางมาได้ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่แทบจะไม่เหลือความหวานซึ้งสดใสของความรักกันมากนะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับรู้ๆกันอยู่แล้วนะในชีวิตรักพวกคุณนะตอนนี้มันก็จะเหลือแค่ความน่าเบื่อหน่าย เล็กๆในใจคุณมันคงเป็นอะไรที่จืดชืดนะ เนี่ยความรักของพวกคุณเนี่ยแต่ว่า มันก็คงเป็นปกติครับในชีวิตคู่หลายๆคู่ที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็ รักกันดีแต่ก็คือยังมีความเป็นครอบครัวอยู่แต่ก็มีการปากเสียงทะเลาะกันนะ มันก็มีอะไรที่มีปัญหาทำให้น่าเบื่อหน่ายแต่ว่า มันก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยความมั่นคงเป็นปึกแผ่นโดย Emperor นะความรักครั้งนี้มันยังเป็นอะไรที่ยังคงยึดมั่นถือมั่นได้อยู่บ้างนะ เนี่ยอย่างน้อยก็ยังคงมีความแข็งแรงต่อความรักกันอยู่ แต่ว่าเนี่ย มันก็ไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งในใจอ่ะ เนี่ยมันรักก็รักแหละแต่ว่ามันก็ ลึกๆแล้วก็รักแต่ว่าสุดท้ายมันก็ คงเป็นเรื่องเหมือนลิ้นกับฟันในชีวิตคู่ของคนนะครับมันก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างนะแต่ว่า สุดท้ายแล้วความรักความมั่นคงมันก็ยังมาเต็มอยู่นะเพราะคุณบางทีก็บาง หาก ทะเลาะกันจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบว่ามานั่งฉุกคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรกับคู่ของเรามากเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยตัวคุณหรือคู่ของคุณคงจะเริ่มฉุกคิดแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ หันมาให้ความสนใจกับคู่ตัวเองให้มากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะเคยยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างรุนแรงมากเกินไปไม่ยอมแพ้กันอะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะเดือนนี้คงจะเริ่มมีการทุเลาเบาบางลงนะ เริ่มลดตัว ลดความเป็นตัวตนตัวเองลงมาเพื่อ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในครอบครัว ดูหน้าไพ่แล้วก็ประคับประคองไปได้ครับจัดว่าสถาบันครอบครัวก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ